ในวันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาเรามาพบกันที่หน้าเพจศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตเช่นเคย ศูนย์ของเราตั้งอยู่ที่บ้านหนองตา ตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สอง สอง หนึ่ง สาม สอง สอง หก ศูนย์ แปด หก สอง สอง หนึ่ง สาม สอง สอง หก ซึ่งทุกท่านก็คงจะทราบกันดี ในทุกๆวันอยู่แล้วทางศูนย์ของเราได้กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยเพื่อมาชี้ทางในการแก้ปัญหาแก้ไขกลไกภัยของโลกที่เกิดขึ้นในกึ่งพุทธกาลถึงความเดือดร้อนของมวลมนุษย์ที่เกิดขึ้นไปทุกหย่อมหญ้าทั้งทางกายวาจาใจนั่นเอง ดังนั้นแล้วสาธุชนจึงมีข้อคำถามในศาสนายุคใหม่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณในเรื่องหลักธรรมคำสอนเข้ามา คำถามที่จะเรียนถามพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยในวันนี้ สาธุชนได้มีคำถามเข้ามาว่า ในธรรมของพระอรหันต์ พระอรหันต์ท่านช่วยโลกอย่างไร พระอรหันต์ท่านช่วยโลกช่วยมวลมนุษย์อย่างไร กราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าช่วยชี้ทางส่องสว่างให้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ
คือคำว่าพระอรหันต์เนี่ย พระอรหันต์ช่วยตนได้แล้ว เป็นพระอรหันต์แล้วอย่างเงี้ย พระอรหันต์จะต้องรู้จักเข้ามาเสียสละ คือช่วยตนได้แล้วต้องช่วยผู้อื่นด้วย อันนี้คือคือคือพระอรหันต์ถ้าถ้าเป็นพระอรหันต์ถ้าถ้าถ้าเป็นผู้รู้ถ้าเป็นผู้แจ้งโลกเข้าใจเรื่องของโลก เข้าใจเรื่องของธรรมจริงๆแล้วเนี่ย เขาจะต้องมาเสียสละ เพราะพระอรหันต์ต้องเห็นภัยของโลก ถ้าเห็นภัยของโลกพระอรหันต์ก็ต้องมาช่วยโลก มาช่วยมาช่วยเนี่ยช่วยจิตวิญญาณของของของมนุษย์นั่นแหละ พระอรหันต์ก็ต้องเข้ามารวมฤทธิ์รวมฤทธิ์แล้วทีนี้เราก็มาเสียสละ เอ่อเสียสละนะ เพื่อที่จะ มาช่วยโลกเพื่อที่จะให้ พระธรรมเนี่ยช่วยโลกอย่างนี้นะนะ